ข่าวดีลดราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ที่ดินสำหรับสร้างบ้านพื้นที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ตำแหน่งแปลงอยู่ในหมู่บ้าน ดิ เอมเมอรัลด์ การ์เด้น แอนด์ สปอร์ต คลับ สี่ ติดกับถนนใหญ่ราชพฤกษ์เลยทีเดียว หน้ากว้างแปลงที่ดิน สิบเจ็ดจุดห้า เมตร ด้านลึก สิบห้า เมตร ถนนหน้าแปลงกว้างถึง สิบสอง เมตร เป็นที่ดินถมแล้ว สวยพร้อมสร้างบ้านอยู่มากๆ หากสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อนัดชม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด โทรเข้ามากันเลยนะคะ